ตลาดคริปโตปี 2026 เปิดฉากด้วยความร้อนแรง เงินทุนกว่า 250,000 ล้านดอลลาร์ไหลกลับเข้าสู่ระบบ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การฟื้นตัวธรรมดา เรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง โดยเฉพาะกับ Ethereum ที่กำลังเขียนตำราการลงทุนบทใหม่ของตัวเอง วันนี้เราจะมาดูกันว่า อะไรคือ 5 เหตุผลสำคัญที่ขับเคลื่อนตลาด และทำไมพัฒนาการของ Ethereum ครั้งนี้ ถึงแตกต่างจากทุกวัฏจักรที่ผ่านมา
ใช่เลย ภาพรวมคือตลาดต้นปีดูดีมาก ซึ่งเราจะมาสำรวจปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ ทั้ง 5 ข้อ ตั้งแต่เรื่องภาษีไปจนถึงภาพใหญ่ระดับโลก และที่สำคัญคือจะเจาะลึกสถานการณ์ของ Ethereum ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากสินทรัพย์เก็งกำไร กลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนได้ในโลกการเงินกระแสหลักเป็นครั้งแรก
ตลาดเริ่มต้นปี 2026 ด้วยบรรยากาศที่เป็นบวกอย่างชัดเจน ถึงแม้เราจะเห็นการปรับฐานระยะสั้นในช่วงวันที่ผ่านมา แต่ภาพใหญ่คือมีเงินทุนไหลกลับเข้ามาในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดแล้วกว่า 250,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่เปิดปีใหม่มา
ถ้าดูตัวเลข 7 วันย้อนหลัง Bitcoin ก็ปรับตัวขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์ ส่วน Ethereum นี้น่าสนใจมาก เพราะขนาดผ่านการปรับฐานมาแล้ว ยังบวกอยู่ถึง 6.5% Altcoins ใหญ่ๆอย่าง Solana Dogecoin และ Cardano ก็ทำผลงานได้ดี ในขณะที่ XRP โดดเด่นเป็นพิเศษ พุ่งขึ้นไปมากกว่า 18%ในสัปดาห์เดียว
การเปลี่ยนแปลงนี้มันสะท้อนไปถึงจิตวิทยาของตลาดด้วย ผมเห็นดัชนี Fear and Greed Index ขยับจากโซนความกลัวขึ้นมาอยู่ที่เป็นกลางได้แล้ว การเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างอะ
มันบอกว่า ความตื่นตระหนกได้ลดลงไปมาก นักลงทุนเริ่มหายใจได้ทั่วท้องมากขึ้น แต่คำถามสำคัญคือ อะไรที่ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปได้เร็วขนาดนี้ ปัจจัยแรกจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องที่คาดเดาได้และเกิดขึ้นทุกปี นั่นคือการสิ้นสุดลงของแรงขายเพื่อจัดการภาษี หรือที่เรียกว่า tax loss harvesting
Tax loss harvesting ก็คือปรากฏการณ์ช่วงปลายปีที่นักลงทุนทั้งรายย่อยและสถาบัน เทขายสินทรัพย์ที่ขาดทุนออกมา เพื่อเอาผลขาดทุนไปลดหย่อนภาษี พอทำแบบนี้มันก็เลยสร้างแรงขายมหาศาลในตลาดช่วงเดือนธันวาคม แล้วพอขึ้นเดือนมกราคม แรงกดดันที่ว่านี้ก็หายไปเลย
ถูกต้อง พอปฏิทินพลิกเป็นเดือนมกราคม แรงขายที่ผิดปกตินี้ก็หมดไป เปิดทางให้ฝั่งซื้อกลับเข้ามาได้อย่างเต็มที่ นี่เป็นเหมือนวัฏจักรตามฤดูกาลที่เกิดขึ้นเป็นประจำ แต่แน่นอนว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคำอธิบาย ไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของปีนี้
ถ้าอย่างนั้นปัจจัยที่ 2 คืออะไร
ปัจจัยที่ 2 คือเม็ดเงินจากสถาบันการเงิน และการยอมรับในวงกว้างที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราเห็นได้ชัดจาก Spot Bitcoin ETFs ที่มีเงินทุนไหลเข้าหลายร้อยล้านดอลลาร์ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม ซึ่งมีบางวันที่ทำสถิติเงินไหลเข้าสูงสุดในรอบหลายเดือนด้วยซ้ำ นี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าสถาบันการเงินยังคงให้ความสนใจ Bitcoin พวกเขาแค่รอจังหวะที่เหมาะสมในการเข้าซื้อ
พร้อมๆ กันนั้นเราก็เริ่มเห็นข่าวดีด้านการยอมรับกลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะข่าวที่ว่า Walmart กำลังจะเปิดใช้งานการชำระเงินด้วย Bitcoin ซึ่งจะทำให้เข้าถึงลูกค้าได้เกือบ 150 ล้านคน แต่เอาจริงๆ เราเคยได้ยินข่าวทำนองนี้มาแล้วแล้วก็เงียบหายไป อะไรที่ทำให้ครั้งนี้มันดูแตกต่าง หรือมีความสำคัญมากกว่าครั้งก่อนๆ
เป็นคำถามที่ดีมาก สิ่งที่ต่างออกไปคือขนาดและการสร้างความคุ้นเคย การที่ Walmart ซึ่งเป็นค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนำไปใช้ มันช่วยลดกำแพงทางจิตใจ ทำให้ Bitcoin กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันสำหรับคนจำนวนมหาศาล นี่คือสิ่งที่กราฟราคาไม่สามารถทำได้ มันคือการยอมรับในระดับรากหญ้าจริง ๆ
แล้วในฝั่งการเงินระดับโลกมีอะไรเคลื่อนไหวบ้าง
มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญมาก อย่างแรกคือรัฐมนตรีคลังของญี่ปุ่น ออกมาเรียกร้องให้นำ Bitcoin และคริปโต เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แบบดั้งเดิม ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง มันจะเปิดประตูสู่แหล่งเงินทุนในระดับที่แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง ขณะเดียวกันในสหรัฐอเมริกา Bank of America ก็มีรายงานว่าเริ่มแนะนำให้ลูกค้าจัดสรรพอร์ตลงทุนสูงสุด 4%ใน Bitcoin และคริปโตแล้ว
ประเด็นของ Bank of America นี่น่าสนใจมาก นี่คือการเปลี่ยนท่าทีครั้งใหญ่เลย เพราะในอดีตธนาคารใหญ่ ๆ มักจะมองคริปโตในแง่ลบ การที่สถาบันระดับนี้ออกมาแนะนำลูกค้า มันไม่ใช่แค่เรื่องของลูกค้า BOA แต่มันเป็นเหมือนไฟเขียวให้กับผู้จัดการกองทุนของธนาคารคู่แข่งอื่น ๆ ที่เคยลังเลอยู่ด้วย มันทำให้คริปโตกลายเป็นสินทรัพย์ที่ถูกกฎหมายในสายตาของการบริหารพอร์ตแบบอนุรักษ์นิยม
ใช่เลย มันทลายกำแพงทางจิตวิทยาที่เคยมีมานานนับทศวรรษ นี่คือปัจจัยที่ 2 ส่วนปัจจัยที่ 3 ที่ต้องพิจารณาคือภาพรวมเศรษฐกิจมหภาค ตอนนี้ระดับหนี้สินทั่วโลกอยู่ในระดับที่สูงมาก ทำให้ตลาดคาดการณ์อย่างชัดเจนว่า ในอนาคตจะต้องมีมาตรการทางการเงินที่ผ่อนคลาย และสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้นตามมา
หมายความว่าตลาดคริปโตกำลังเดิมพันกับสิ่งที่ทุกคนมองเห็นอยู่แล้ว ว่าเธอจะต้องเกิดขึ้น คือรัฐบาลและธนาคารกลางจะต้องเพิ่มปริมาณเงินในระบบ เพื่อจัดการกับหนี้สิน และสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตก็มักจะเคลื่อนไหวก่อนเพื่อสะท้อนความคาดหวังนั้น
ถูกต้อง ตลาดมักจะ price in หรือสะท้อนความคาดหวังในอนาคตเข้ากับราคาปัจจุบันเสมอ และคริปโตก็เป็นหนึ่งในกลุ่มสินทรัพย์ที่ไวต่อเรื่องนี้มากที่สุด ส่วนปัจจัยที่ 4 ก็เป็นเรื่องพื้นฐานของวัฏจักรตลาด หลังจากที่ตลาดปรับตัวลงอย่างรุนแรงและต่อเนื่องจากจุดสูงสุดในเดือนตุลาคม การฟื้นตัวเพื่อระบายแรงขายหรือ relief rally ก็เป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้อยู่แล้ว
Relief Rally เนี่ยอธิบายง่ายๆ คือเหมือนลูกบอลที่ตกลงมากระแทกพื้นแรงๆ มันย่อมต้องมีการเด้งกลับขึ้นมาบ้างเป็นธรรมดา ตลาดไม่สามารถเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงลงไปตลอดได้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมาก มันคือการหายใจของตลาด และปัจจัยสุดท้าย ปัจจัยที่ 5 คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ การที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปควบคุมสถานการณ์ในเวเนซุเอลา ถูกมองว่าเป็นปัจจัยบวกในทางอ้อม
ตรงนี้ผมยอมรับว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ การที่สหรัฐเข้าไปมีบทบาทในเวเนซุเอลา มันมาเชื่อมโยงกับตลาดคริปโตได้ยังไง ช่วยอธิบายลำดับเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้เลย ทฤษฎีคือแบบนี้ การควบคุมสถานการณ์ในเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ จะช่วยให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกถูกลง เมื่อราคาน้ำมันถูกลง ก็จะส่งผลให้ภาวะเงินเฟ้อชะลอตัวลง หรือที่เรียกว่า disinflation และเมื่อเงินเฟ้อลดลง มันก็จะเปิดช่องว่างให้ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดสามารถลดอัตราดอกเบี้ยได้ง่ายขึ้น ซึ่งการลดดอกเบี้ยเป็นผลดีโดยตรงต่อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโต
เข้าใจแล้วพอเอาปัจจัยทั้ง 5 ข้อมาประกอบกัน ทั้งแรงขายหนีภาษีที่หมดไป เงินทุนสถาบันที่ไหลกลับเข้ามา ข่าวการยอมรับในวงกว้าง ตลาดที่เดิมพันกับนโยบายการเงินผ่อนคลาย และปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ ภาพรวมตลาดในช่วงต้นปีก็ดูสมเหตุสมผลมากทีเดียว
ทีนี้เมื่อภาพรวมของตลาดดูดีขึ้น เรามาเจาะลึกที่ Ethereum กันบ้าง เพราะมีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย นั่นคือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ Spot Ethereum ETF ในสหรัฐอเมริกา จ่ายผลตอบแทนจากการ staking ให้กับนักลงทุนโดยตรง
เดี๋ยว นี่หมายความว่าตอนนี้เราสามารถซื้อผลิตภัณฑ์การเงินดั้งเดิม ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลอย่าง ETF แล้วได้รับผลตอบแทนที่เกิดจากการทำงานของบล็อกเชนโดยตรงเลยเหรอ นี่มันปฏิวัติวงการชัดๆ
ก่อนหน้านี้ ETF เป็นเพียงเครื่องมือให้นักลงทุนเข้าถึงความเคลื่อนไหวของราคาเท่านั้น แต่เหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนสมการไปโดยสิ้นเชิง ลองนึกภาพตาม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา วิธีเดียวที่จะได้ผลตอบแทนจากการ stake Ethereum คือต้องมีความรู้ทางเทคนิคพอที่จะ run node ด้วยตัวเอง หรือไม่ก็ต้องไปไว้วางใจแพลตฟอร์มตัวกลางอื่น ๆ แต่ตอนนี้สามารถรับผลตอบแทนที่มาจากเครือข่ายโดยตรง บรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์จากบริษัทอย่าง BlackRock นี่คือการเชื่อมโลก DeFi ที่ซับซ้อนเข้ากับโลกการลงทุนกระแสหลักที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย
มันเหมือนกับการเปลี่ยนมุมมองการลงทุนใน Ethereum ไปเลย จากเดิมที่ซื้อบ้านเพื่อเก็งกำไร รอขายต่อทำกำไรจากส่วนต่างราคา กลายเป็นการซื้อบ้านเพื่อปล่อยเช่า เก็บค่าเช่าเป็นกระแสเงินสด นี่คือนักลงทุนเริ่มมอง Ethereum เป็นสินทรัพย์ที่สร้างผลผลิต ไม่ใช่แค่สินทรัพย์เก็งกำไรอีกต่อไป
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยม และมันก็มีตัวเลขมายืนยันด้วย อย่างเช่น Grayscale ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้ว ได้รับผลตอบแทนจากการ staking แล้วนำมาขายและแจกจ่ายคืนให้นักลงทุนเป็นเงินกว่า 9 ล้านดอลลาร์ การกระทำแบบนี้สะท้อนความเชื่อมั่นอย่างสูงต่อทิศทางของกฎระเบียบ เพราะพวกเขาจะไม่ทำแบบนี้แน่ถ้าไม่มั่นใจจริง ๆ
แล้วในฝั่งของอุปทานล่ะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ตรงนี้คือจุดที่น่าทึ่งมาก ปัจจุบันปริมาณ Ethereum ที่รอเข้าคิวเพื่อนำไป stake มีขนาดใหญ่กว่าคิวที่รอถอนออกถึง 200 เท่า พูดง่ายๆคือมีคนอยากเอา ETH ไปล็อกเพื่อรับผลตอบแทน มากกว่าคนที่อยากถอนออกมาขายถึง 200 เท่า จนตอนนี้คิวรอถอนกลายเป็นศูนย์ไปแล้ว ในขณะที่มี Ethereum มากกว่า 1.3 ล้านเหรียญกำลังต่อคิวรอ stake ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบหลายเดือน
อัตราส่วน 200 ต่อ 1 นี่เป็นตัวเลขที่สะท้อนความต้องการที่ไม่สมดุลอย่างรุนแรง เราแทบไม่เคยเห็นความไม่สมดุลของอุปสงค์และอุปทานแบบนี้ในสินทรัพย์ทางการเงินกระแสหลักเลย มันแสดงถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างแท้จริง และกระแสเงินทุนที่ไหลเข้า ETF ก็คงไปในทิศทางเดียวกัน
แน่นอน Spot Ethereum ETF สามารถดึงดูดเงินทุนได้มากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ภายในวันเดียว โดยมีรายงานว่าลูกค้าของ BlackRock เข้าซื้อ Ether ไปเกือบ 200 ล้านดอลลาร์ และที่สำคัญ BlackRock เองก็ได้เพิ่มการลงทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์ ทั้งใน Bitcoin และ Ethereum ซึ่งบ่งชี้ว่านี่คือการจัดสรรสินทรัพย์ระยะยาว ไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น นอกจากนี้ยังมีอีกส่วนประกอบหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึง คือการที่ BitTime ของทอมลีได้นำ ETH มูลค่ากว่า 2.5 พันล้านดอลลาร์ไป stake ซึ่ง ETH จำนวนมหาศาลนี้ถูกล็อกไว้และนำออกจากตลาดหมุนเวียนไปเลย
พอรวมปัจจัยทั้งหมดเข้าด้วยกัน มันเห็นภาพชัดเจนเลยว่า พฤติกรรมของนักลงทุนที่มีต่อ Ethereum ได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ Ethereum ไม่ได้ถูกซื้อเพื่อรอขายอีกต่อไป แต่กำลังถูกจอดพักหรือ park เพื่อสร้างผลตอบแทนระยะยาว ซึ่งเป็นโครงสร้างตลาดที่แตกต่างจากวัฏจักรที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง
และในขณะที่ตัวสินทรัพย์เองกำลังมีวิวัฒนาการ โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินรอบๆตัวมัน ก็กำลังพัฒนา และเริ่มจะเบลอเส้นแบ่งกับโลกการเงินดั้งเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างล่าสุดที่น่าสนใจคือ BitMEX หนึ่งในแพลตฟอร์มอนุพันธ์คริปโตที่เก่าแก่ที่สุด ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ Equity Perpetuals ที่สามารถซื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์
นั่นหมายความว่า ตอนนี้เราสามารถเทรดสัญญาที่อ้างอิงกับหุ้นสหรัฐอย่าง Apple Amazon Tesla หรือแม้แต่ดัชนี S&P 500 ได้ตลอดเวลา โดยใช้คริปโตเป็นหลักประกัน ไม่ต้องมีบัญชีโบรกเกอร์ และไม่ต้องรอให้ตลาดหุ้นนิวยอร์กเปิดทำการ ถ้า Apple ประกาศผลประกอบการหลังตลาดปิดที่สหรัฐ เทรดเดอร์ที่อยู่อีกซีกโลกก็สามารถตอบสนองต่อข่าวได้ทันที แทนที่จะต้องรอข้ามคืน นี่เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมาก
ใช่ มันแสดงให้เห็นว่าแพลตฟอร์มคริปโตกำลังค่อยๆ กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินระดับโลกที่ทำงานตลอดเวลา และมีความสำคัญเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่การเข้ามาแทนที่ Wall Street แต่เป็นการสร้างระบบคู่ขนานที่มีประสิทธิภาพและเข้าถึงได้ง่ายกว่า ซึ่งแนวโน้มนี้มีแต่จะเร่งตัวขึ้นเรื่อยๆ
สรุปแล้วต้นปี 2026 นี้ เราไม่ได้เห็นแค่ตลาดฟื้นตัว แต่เรากำลังเห็นการเติบโตเต็มวัยของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ทั้งในแง่ของเงินทุนสถาบัน การยอมรับในวงกว้าง และที่สำคัญที่สุด คือการวิวัฒนาการของสินทรัพย์อย่าง Ethereum ที่เปลี่ยนตัวเองเป็นสินทรัพย์สร้างผลตอบแทน ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนโครงสร้างพื้นฐานที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงทั่วโลก เป็นภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นมากทีเดียว
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือน COIN101 เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ